สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาชวนกางเต็นท์ในหน้าร้อนกันนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนเมษาค่ะ เราจะมากางที่ Wind Hill Valley เขายายเที่ยงนะคะลานนี้เราเคย มาพักแล้วนะคะ เมื่อเดือนธันวาคมอันนั้น อากาศเย็นสบายลมแรงมาก เราก็เลยจะลองมาดูซิว่าในหน้าร้อนเดือนเมษาแบบนี้พักได้ไหม เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นมีใครรีวิวการกางเต็นท์กัน เข้าพัก ตามที่พักต่างๆเลยค่ะเนี่ยเราก็เลยมาถึงที่นี่ประมาณบ่าย 3นะคะ เราก็เริ่มเซตพื้นที่กางเต็นท์ แล้วก็ ตั้งโต๊ะเตรียมทำอาหารก็จัดว่าอากาศไม่ได้ร้อนมากนะคะ มีลมเราเตรียมสายไฟมาแต่ว่าไม่พอค่ะปลั๊กเขาจะอยู่ไกลมากเลย จุดที่เรากางนี่จะห่างกับปลั๊กก็น่าจะไม่ได้ใช้ไฟ เพราะทางร้านนี้เป็นไฟปั่นค่ะเขาบอกว่าจะปั่น5 โมงถึง2 ทุ่ม เรามีพัดลมตัวเดียวที่จะใช้ก็น่าจะไม่ได้ใช้พัดลมนะคะ มีแบตมาน่าจะได้สักคืนหนึ่งเนี่ยค่ะพอกางเสร็จแล้วหันไปเห็นบรรยากาศก็ลมอ่อนๆแบบนี้เลยค่ะ ก็เริ่ม ตั้งเตาหมูกระทะทานมื้อเย็นกันไปเรื่อยๆเลยดีกว่าค่ะ นั่ง จิบเครื่องดื่มทานหมูกระทะกันแต่มีข้อควรระวังนะคะริมชายหินที่ลูกศรชี้แบบนี้ค่ะเนี่ยเขาเป็นโพรงค่ะ แล้วก็หญ้าปิดไว้อันตรายมากเลยค่ะ ตกลงไปนะคะเนี่ยแล้วหินก็ ขูดขา เวลาเดินต้องหมั่นระวังนะคะกำลังตอกสมอก็ตกลงไปได้เลือดออกมาเลยค่ะ ที่นี่เห็นมีรอยดินที่เป็นมันๆลื่นๆแบบนี้ค่ะเขามีรูแย้นะคะ เต็มลานเลยค่ะ กลางลานด้านบนๆนะคะ นี่พอตกเย็นท้องฟ้าก็ออกเป็นสีส้มๆชมพูแบบนี้บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ลมก็เริ่มมา อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆเลยค่ะ กลางวันนี่30กว่าตอนนี้ก็ลดลงบรรยากาศก็ได้ก็ ตั้งโต๊ะทานอาหารกันไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยพระจันทร์กลางคืนก็สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศก็เหมือนมีหมอกๆหน่อยๆค่ะทำให้มองแสงไฟและมองพระจันทร์ เป็นแบบนั้นนะคะเนี่ยค่ะกลางคืนก็23 24 25 องศาเนี่ยแล้วก็มีลมอ่ะเรานึกถึงสภาพถ้าเกิดว่าเราเปิดแอร์24 องศาแล้วเปิดพัดลมด้วยอะค่ะ จัดว่าหนาวนะคะ อุณหภูมิหนาวเลยค่ะได้เวลาเข้านอนแล้วนะคะ แล้วตอนเช้าเราก็จะเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะคะฝั่งวังน้ำเขียว ไก่ก็เริ่มออกมาเดิน อันนี้เป็นไก่ป่านะคะ ที่เขาเลี้ยงกันไว้ค่ะ เอามาเลี้ยงไว้แต่ว่าเป็นพันธุ์ไก่ป่า บรรยากาศตอนเช้านะคะในฝั่งวังน้ำเขียวค่ะ สวยมากเลยค่ะ แสงก็ กระทบมาด้านนี้พอดีเพราะเป็นฝั่ง พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ แล้วก็มานั่งทานกาแฟรับลมได้เลยค่ะ ไม่ได้ร้อนนะคะ แนะนำเลยค่ะ มาได้นะคะ เที่ยวได้ค่ะ กางเต็นท์ได้ อันนี้เป็นลานบนสุดฝั่งโซน A นะคะ ด้านวังน้ำเขียวค่ะ เราลองใช้ชีวิตอยู่บนลานทั้งวันโดยที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ ท้องฟ้าก็สวย นี่เรามาถ่ายลานให้ดูก่อนนี่เป็นโซน B นะคะ ที่ว่าอันนี้เป็นบนสุด หญ้าก็เขียวนะคะ หญ้าใช้ได้เลยค่ะ เขาจะเป็นขั้นบันไดลงมา โซน B นี่จองเข้าพักไม่ต้องเลือก ไม่ต้องเลือกตำแหน่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโซน A ฝั่งน้ำเขียวก็จะต้องระบุตำแหน่ง อันนี้จะเป็นขั้นบันได 1 2 3 ประมาณ 4 ชั้นค่ะ ด้านบนจะสูงสุดนะคะ แล้วก็จะไล่ลงมา มาเดินเลือกได้เลยว่าใครจะเอามุมไหนหลบลมหลบโคนต้นไม้จุดไหนค่ะ บรรยากาศก็ใช้ได้ค่ะ มุมมองก็มองลงไปเห็นเขื่อนลำตะคอง ที่นี่ค่าเข้าพักช่วงนี้วันละ 200 บาทต่อคนนะคะ 3 คืนฟรี 1 คืนค่ะ แต่ถ้าเดือนหน้าเขาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเดือนพฤษภาจะเป็น 250 นะคะ อันนี้เป็นวิวฝั่งวังน้ำเขียวค่ะ หญ้าก็ใช้ได้อยู่ ที่เห็นแนวรั้วลวดหนามขวามือนั่นคือเขตทหารนะคะ ทหารเขาเป็นคนกั้นเอาไว้ค่ะ หลังลวดหนามออกไปนั่นก็คือเป็นผาลงไปลึกๆเลยค่ะ หญ้าก็ดีแสงแดดอ่อนๆ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีเงาต้นไม้ ถ้าเกิดว่ากางแล้วหาจุดที่มีเงาต้นไม้แล้วก็กางทาร์ปช่วยก็จะอยู่ได้ทั้งวันค่ะ เพราะว่าที่นี่มีลม ถึงแม้ว่าจะแดดแรงตอนกลางวันก็อยู่ได้ ลานนี้เป็นลานใหญ่พื้นที่เยอะนะคะ เขาเลยไม่ซีเรียสเรื่องกางทาร์ปค่ะ เราสามารถกางทาร์ปแยกจากตัวเต็นท์ออกมาได้ฟรีเลยนะคะ เขาไม่ได้คิดเงินเพิ่ม แต่ถ้าบางลานเป็นลานเล็กๆนี่ถ้าเกิดว่ากางทาร์ปแยกออกมาเขาจะคิดเพิ่มขึ้นละ200ลานนี้ให้เข้าเช็คอินบ่ายโมงเช็คเอาท์เที่ยงค่ะที่นี่จะมีปลวกค่ะเนี่ย ด้านบน อันนี้ด้านบนฝั่งวังน้ำเขียวนะคะ ลานโซน A เราเจอปลวกเยอะเลยค่ะ ก็ต้องหาอะไรมาโรยซะหน่อยก่อนที่จะกางเต็นท์ไม่งั้นโดนแทะแน่ๆเลย เนี่ยกลางวันก็ลมแรงค่ะ มีลมแบบนี้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีแดดแต่ก็มีลม ถึงแม้อุณหภูมิจะ 30 กว่าองศา 36 37 อ่ะ พอมีลมเราก็ไหวอยู่ค่ะ สามารถนอนพักได้อยู่โคนต้นไม้กางทาร์ปพักผ่อนชิลๆนอนหลับ โอเคเลยค่ะ ไม่ได้แย่นะคะ กางเต็นท์เดือนเมษามากันได้เลยค่ะ แต่พอตื่นมาก็เจอวิวแบบนี้นะคะ นี่คือฝั่งเขื่อนลำตะคองนะคะ เนี่ยค่ะ ป่าที่นี่ถึงแม้ว่าเป็นเดือนเมษาเขาก็ไม่ได้แล้งนะคะ ไม้เขาไม่ได้ผลัดใบข้างล่างจะเป็นป่าไผ่แล้วก็เป็นไม้ที่เขายังเขียวอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ได้จัดว่าแล้งมาหน้าหนาวหน้าฝนหน้าแล้งสีป่าที่นี่ไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ ก็เลยจัดว่า บรรยากาศใช้ได้เข้าพักได้ค่ะ นี่คือตอนเย็นท้องฟ้าก็จะสวยออกเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ
ตามกันมานะคะ กางเต็นท์หน้าร้อนที่ Wild Hill Valley เขายายเที่ยง ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะคะ กลางคืนก็อยู่ได้ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ห่มผ้า พัดลมไม่ต้องเปิดด้วยค่ะ บรรยากาศดีคนน้อยเงียบสงบค่ะ ค่ะ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องมาม่าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ